สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องครับ และที่ผ่านมาบรรดาชาติสมาชิกนาโตและก็ยุโรปนั้นมองว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามของพวกเขา ล่าสุดครับ สวีเดนนั้นออกมากล่าวหาว่ารัสเซีย วางแผนโจมตีทางรถไฟนะครับที่ชื่อว่า Malmbanan นะครับ ซึ่งก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับที่ เกิดความตึงเครียดในอาร์กติกขึ้นได้ และกำลังจะกระทบกับความมั่นคงและเศรษฐกิจของยุโรป รายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate นะครับ ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสาร จากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นมีการรายงานข่าวผ่านสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับ บอกว่าลินดาบิยูฮอนเพิ่งจะจัดการให้รถไฟของ แอลแคฟนะครับซึ่งเป็นบริษัทเหมืองแร่ยักษ์ใหญ่ของสวีเดนกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหลังเกิดเหตุตกรางที่สร้างความเสียหายอย่างหนักทางตอนเหนือของวงกลมอาร์กติกหรือว่า Arctic Circle เมื่อเธอได้รับโทรศัพท์จากศูนย์ควบคุมการจราจรของบริษัท ว่ามีการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งในพื้นที่ ซึ่งเป็นครั้งที่สองในเวลาไม่ถึงสามเดือน รถไฟจะต้องใช้เวลาเกือบสองสัปดาห์กว่าจะสามารถกลับมาวิ่งบนเส้นทาง ที่เรียกกันว่า Malmbanan นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าเส้นทางนี้เชื่อมโยงระหว่างเหมืองแร่เหล็กใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับท่าเรือส่งออกบนชายฝั่งของนอร์เวย์ความคิดแรกของเธอ หากว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นั่นก็คือการก่อวินาศกรรม ทางด้านลินดาบิยูฮอนบอกว่าอาจมีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ซึ่งมันก็เป็นความเป็นไปได้ที่สร้างความไม่สบายใจนะครับกับสถานการณ์โลกที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบัน ในท้ายที่สุดเหตุการณ์ดังกล่าวกลับกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดอุบัติเหตุเกิดจากสภาพอากาศหนาวจัด อย่างไรก็ตามบิยูฮอนนั้นมีเหตุผลที่ดีที่จะสงสัยเป็นอย่างอื่น ก็บอกว่าสงครามในยูเครนนั้นกำลังเข้าสู่ปีที่สี่ และด้วยฟินแลนด์ที่เป็นสมาชิกใหม่ของนาโต้รวมถึงสวีเดน ที่เป็นสมาชิกใหม่ ของนาโต้เนี่ยครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับกลุ่มประเทศนอร์ดิกนั้นก็เกิดความตึงเครียดนับตั้งแต่นั้นมาสถานการณ์ก็ยิ่งตึงเครียดมากยิ่งขึ้นและเส้นทางรถไฟนี้ระยะทางกว่าห้าร้อยกิโลเมตรยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญ เป็นเวลาเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ทางรถไฟสายนี้ได้ขนส่งแร่เหล็กซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของเหล็กกล้าข้ามภูมิประเทศที่แห้งแล้งและเป็นภูเขาทางตอนเหนือของสวีเดน เส้นทางรถไฟของรัฐแห่งนี้เคยจัดหาเหล็กกล้าให้ผู้ผลิตเหล็กกล้าเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและปัจจุบันแร่เหล็ก ของ แอล แคป คิดเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตของสหภาพยุโรปซึ่งถูกนำไปใช้ในการผลิตรถถังอาวุธปืนและอุปกรณ์ทางทหารอื่นๆที่กลุ่มประเทศกำลังเร่งผลิตหากชายแดนฟินแลนด์ซึ่งยาวกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรกับรัสเซียกลายเป็นแนวรบที่ใช้งานอยู่เส้นทางรถไฟนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดสำหรับนาโตในการขนส่งยานพาหนะและเสบียง ในขณะที่เมืองคิรูนาซึ่งเป็นที่ตั้งของเหมืองแร่เหล็กอยู่ห่างจากศูนย์กลางทางทหารของรัสเซียอย่างเมืองมูมันเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง แม้ว่าสงครามยังไม่ได้ถูกมองว่าใกล้จะเกิดขึ้นแต่ก็เป็นความที่มองว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ผู้นำหลายฝ่ายนั้นก็กำลังเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นับตั้งแต่สวีเดนนั้นกลายเป็นสมาชิกใหม่ของนาโตในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนการโจมตีแบบผสมผสานหรือว่า Hybrid Attack นั้นก็ ที่มีต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของสวีเดนก็เพิ่มมากขึ้นบริการธนาคารและสถานีโทรทัศน์สาธารณะของประเทศถูกโจมตีทางไซเบอร์สิ่งอำนวยความสะดวกด้านน้ำได้รับความเสียหายอย่างลึกลับและตำรวจนั้นกำลังสอบสวนเหตุการณ์ที่ต้องสงสัยว่าเป็นการก่อวินาศกรรมเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือประมาณ สามสิบ แห่งทางตะวันออกของประเทศด้วย ทางด้านนายกรัฐมนตรีอูฟคริสเตอร์เซนก็บอกว่าสวีเดนไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม ซึ่งเธอได้กล่าวเรื่องนี้ ในการประชุมด้านความมั่นคงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่เธอก็ถึงบอกว่าแต่มันก็ไม่ได้มีสันติภาพอยู่ณเวลานี้ มาเรียมันเมอร์สเตเนกาสรัฐมนตรีต่างประเทศของสวีเดนก็กล่าวที่กรุงเฮกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ารัสเซียได้กำหนดให้ภูมิภาคอาร์กติกเป็นลำดับความสำคัญด้านนโยบายต่างประเทศอันดับสองรองจากกลุ่มประเทศหลังสหภาพโซเวียตแตกเธอบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเรายังเห็นว่ากิจกรรมทางทหารของรัสเซียในอาร์กติกเพิ่มขึ้น มีจำนวนมากและก็มีขอบเขตที่กว้างขวางขึ้นแม้ว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงของสวีเดนจะปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟดังกล่าวแต่ก็ได้มีการเผยแพร่รายงานในเดือนมีนาคมที่เน้นย้ำถึงภัยคุกคามต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะที่เคลับในขณะที่ แอล แคป นั้นเนี่ยครับก็งดเว้นการหารือเกี่ยวกับความปลอดภัยของเส้นทางรถไฟโดยละเอียดโดยระบุเพียงว่าเป็นลำดับความสำคัญอันดับแรก ในขณะที่ทางด้านแมกนัส สตาลพันเอกและผู้บัญชาการของกองทัพภาคเหนือสวีเดน ก็บอกว่านาโต้และสวีเดนนั้นเพิ่มกิจกรรมทางทหารในภาคเหนือ เพื่อที่จะดำเนินการในการรักษาเครือข่ายการขนส่งนะครับ สำหรับทางด้านในส่วนของ Malmbanan นั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่า มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสวีเดน ซึ่งก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยครับ มันมีผลต่อค่ายทหารโบเดนที่เขาบอกว่าการทำลายโครงสร้างพื้นฐานอย่างเส้นทางรถไฟหรือว่าสะพานนั้นมันง่ายมากเพื่อที่จะตัดขาดการเชื่อมต่อสู่ค่ายทหารดังกล่าว การเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานนี้กับส่วนอื่นๆของภูมิภาคยังเป็นความท้าทายอีกประการหนึ่งเนื่องจากว่าฟินแลนด์เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซีย เมื่อมีการสร้างทางรถไฟของตนความกว้างของรางจึงกว้างกว่าของสวีเดนประมาณ เก้าสิบ มิลลิเมตรซึ่งหมายความว่ารถไฟไม่สามารถเดินทางระหว่างประเทศได้อย่างราบรื่นเหมือนในพื้นที่ส่วนใหญ่ของยุโรป การศึกษาเมื่อเร็วๆนี้ประมาณว่าการเปลี่ยนรางรถไฟขนาด ระหว่างชายแดนสวีเดนกับเมือง โวลและโรวานเนียมีเพียงอย่างเดียวก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านยูโรหรือว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อแก้ไขปัญหานี้รัฐบาลฟินแลนด์กล่าวเมื่อเดือนมิถุนายนแล้วว่าอาจสร้างเส้นทางใหม่ที่มีความกว้างรางแคบกว่าควบคู่ไปกับเส้นทางที่มีอยู่ในบางพื้นที่อาจจะมีการสลับรางกันในระหว่างนี้เนี่ยครับก็ไม่ได้มีการปรับปรุงการสร้างทางรถไฟอย่างเร่งด่วนหลังจากทศวรรษของการลงทุนที่ไม่เพียงพอความต้องการใช้พื้นที่บนเส้นทางมีมากกว่าความพร้อมการใช้งานในขณะที่ แอล แคป นั้นให้บริการประมาณ สิบสี่ เที่ยวไปกลับต่อวันและบริษัทอื่นๆก็ใช้เส้นทางรถไฟนี้ในการขนส่งสินค้าและการให้บริการผู้โดยสารด้วยทางด้านอันเดรสคาสันรัฐมนตรีกระทรวงโครงสร้างพื้นฐานและการเคหะของสวีเดนก็บรรยายนะครับว่า เส้นทางรถไฟสายนี้ถือเป็นเส้นทางรถไฟที่แออัดที่สุดในประเทศด้วยรางเดียวอุบัติเหตุหรือว่าปัญหาใดๆที่มันเกิดขึ้นนั้นอาจจะทำให้ระบบทั้งหมดหยุดชะงักได้เช่นที่มันเคยเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม และเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ และอีกครั้งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา นายอัลบิน เอ็นบัคเกอร์หนึ่งในคนขับรถไฟประมาณหนึ่งร้อยคนของ แอล แคป นั้นคุ้นเคยกับความล่าช้าบางครั้งเกิดจากปัญหาทั่วไปเช่นสิ่งกีดขวางบนรางและการชำรุดของอุปกรณ์บางครั้งเกิดจากหิมะถล่มและการจราจรติดขัดตอนนี้เขาเตรียม เขาบอกว่าก็จะต้องมีการเตรียมอาหารเอาไว้นะครับหรืออะไรก็ตามที่สามารถปรุงได้บนเตาไฟฟ้าในห้องคนขับคุณต้องเตรียมอาหารฉุกเฉินไว้บ้างคุณไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดเหตุหยุดและติดอยู่นานแค่ไหน การเสริมสร้างขีดความสามารถความยืดหยุ่นในระยะยาวนะครับของเส้นทางดังกล่าวไม่ใช่เพียงเพื่อลำดับความสำคัญของสวีเดนเท่านั้นแต่ว่าผู้ดำเนินการในฝั่งนอร์เวย์เองก็บอกว่า คาดการณ์ว่าการจราจรนั้นจะเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าและจะได้จัดสรรเงินงบประมาณ สองพันหกร้อย ล้านโครนนอร์เวย์หรือว่า สองร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการปรับปรุงสวีเดนนั้นมีโครงการปรับปรุงและพัฒนา ในเรื่องของเส้นทางรถไฟนะครับรวมถึงการปรับปรุงเรื่องอื่นๆอีกมากมายหลังจากที่เขาเข้ามาเป็นชาติสมาชิกนาโต้ก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานข่าวกันนะครับว่าสวีเดนนั้นอาจจะต้องมีการกู้เงินก้อนใหญ่นะครับเพื่อพัฒนาเรื่องของ การ รักษาประเทศหรือว่าการป้องกันประเทศในขณะเดียวกันนั้นครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยครับก็บอกว่านี่เป็นสิ่งที่สวีเดนนั้นกำลังหวั่นวิตกกังวลอย่างยิ่งนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็มองว่าเหตุการณ์เรื่องของรถไฟ เส้นทางดังกล่าวนะครับนั่นก็คือเส้นทางของ Malmbanan นั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากการก่อการร้ายหรือว่าการตั้งใจทำให้เกิดเหตุนั่นเองนะครับซึ่งการตั้งใจนั้นพวกเขาก็โยนความผิดหรือว่ามองว่ารัสเซียมีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เข้ามาแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนั้นสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนนะครับเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นนะครับจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านสามารถร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ในการนำเสนอข่าวสารสาระจากทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ